สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน อี พี สาม แล้วนะครับ สำหรับ อี พี ที่สอง เมื่อกี้ก็คือเราได้ install เจ้าตัว Vue.js อ่าผมจะเรียกว่ายังไง Native Script Vue นะครับผมชื่อเต็มๆที่คอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็เราก็ได้สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็คือมา อี พี นี้เราจะลองรันโปรเจกต์ของเราดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว เราจะใช้คำสั่งเป็น อ่า เดี๋ยวผมขอดูไฟล์ก่อนนะครับ โอเค ผมดูโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว เราจะใช้คำสั่งในการ run แอปพลิเคชันของเรานะครับผม เราจะใช้เป็น tns run นะครับผม run เดี๋ยวผมขอ run เป็น Android ก่อนแล้วกัน tns run Android นะครับผม แล้วก็ enter ได้เลย ในการรันครั้งแรกนะครับผม มันจะใช้เวลาในการรันมากหน่อยนะครับ ก็คือจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง แต่ว่าหลังจากที่เรารันผ่านครั้งแรกไปแล้วก็คือมันแป๊บเดียวนะครับผม ก็คือมันจะ build ไฟล์นานหน่อยนะครับครั้งแรก ตอนนี้ลืมบอกไปนะครับ เราต้องลง Android Studio ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะลง Android Studio ก่อน แล้วผมก็จะสร้าง Emulator นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูนะครับ วิธีก็คือเข้าไปดาวน์โหลด Android Studio บนเว็บนะครับผม Studio นะครับผม เข้าไปตรงนี้เลย developer dot android dot com แล้วก็ slash studio นั่นเอง อ่าเราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดตรงนี้ ตรงนี้เราใช้เป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมแนะนำเป็นใช้เวอร์ชันล่าสุดนะครับผม เพราะว่ามันจะมีการอัปเดต เอส ดี เค อะไรต่างๆ ให้เราใช้ก็คือมันจะ support กับ Android มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับผม อ่าหลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ระหว่างที่เรา build ไป เดี๋ยวผมว่าจะเปิดวิธีการลง Emulator ให้ดูแต่ว่าสเปคคอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเอาทีละอย่างแล้วกัน ตอนนี้ Native Script นะครับผมมันก็จะ build ไฟล์ Native Script ของเรานะครับ อ่า build อ่า เดี๋ยวผมขอเล่าการทำงานคร่าวๆแล้วกัน คือ Native Script นะครับผม มันจะ build จากโฟลเดอร์ app นี่แหละครับผม สมมุติว่าเราจะ build เป็นไฟล์ Android มันจะสร้างโฟลเดอร์ตอนที่เราใช้คำสั่งเมื่อกี้นะครับผม เป็น tns run android จะสร้างโฟลเดอร์แพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา อ่า เมื่อกี้เราสร้างเป็น Android นะครับผม มันจะสร้างแพลตฟอร์ม Android ขึ้นมา ก็คือโฟลเดอร์นี้เลย ถ้าใครเคยเขียน Android มาก็คือไฟล์ข้อมูลต่างๆพวกนี้ มันจะเหมือนไฟล์ที่อยู่ในโปรเจกต์ของ Android เลยที่เราเขียนด้วย Kotlin เลย ก็คือเจ้าตัว Native Script เท่าที่ผมไล่ดูนะครับ ก็คือมันจะแปลงจาก JavaScript เนี่ยไปเป็นโค้ดของ Kotlin ให้เราเลยนะครับ จะมีเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย มีโฟลเดอร์แอปเหมือนกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ลองลองไล่ดูนะครับผม มันจะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันรันเรียบร้อยหรือยัง ตอนนี้ <coughs> ตอนที่เรารันครั้งแรกนะครับผม มันจะมีปัญหานิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวผมรอให้มันเกิดปัญหาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีแก้คือ ถ้าใครที่เขียน Android อยู่แล้วเจอปัญหานี้ก็สามารถที่จะใช้วิธีแก้เดียวกันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับอ่า อันนี้มันจะเริ่มรันไม่ผ่านนะครับผมสำหรับ Android นะครับ จะบอกว่า execution fail for task นะครับผม app อ่า ผม ผมมองไม่ค่อยชัดนะครับผม เป็น เป็น error นี้นะครับผม อ่า ผมขอ cancel ออกก่อนแล้วกัน อ่า วิธีแก้นะครับ อ่า ผม bookmark ไว้อยู่นะครับอ่า Android ตรงนี้นะครับ มีคนเขียนวิธีแก้ไว้ โอเค วิธีแก้นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกัน อ่า ให้ copy ตรงนี้ไปนะครับ แล้วกลับไปที่โปรเจกต์ของเรา อ่า นี่คือโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วมาที่แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ Android แล้วก็ gradle dot property นะครับ แล้วก็กดเข้าไปอ่า มันจะมีบรรทัดนี้นะครับผม ให้เราลบออกนะครับ แล้วเราก็วางโค้ดที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ save นะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูอีกทีหนึ่งนะครับผม tns run android นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง tns run android นะครับ คือเท่าที่ผม test ดูก็คือ อ่า ผม test ตอนแรกคือผมเขียน Android จาก Android Studio สี่จุดสี่จุดหนึ่ง เนี่ยครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนี่แหละ ก็จะเจอปัญหานี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ไฟล์ gradle property นะครับ แล้วก็เปลี่ยน อ่า ตอนแรกจะมีแค่นี้นะครับผม แล้วก็เพิ่มคำสั่งนี้เข้าไปนะครับ ขีด user country เท่ากับ us นะครับผม แล้วก็ขีด user language เท่ากับ en นะครับ อันนี้ลอง copy ไปดูนะครับผม เพราะว่าหลายๆคนเจอ error นี้เหมือนกัน อ่ะ ผมขอไม่เล่าถึง error นี้แล้วกัน อ่ะ กลับมาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ อ่ะ ตอนนี้โปรเจกต์ของเราก็กลับมารันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปิด Emulator แล้วกัน ตอนนี้ก็ build project Android เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเป็นขั้นตอนของการ install ลงที่ emulator ของเรานั่นเอง อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ย เราสามารถที่จะรันแอปพลิเคชันที่เราสร้างเมื่อกี้ได้แล้ว อันนี้เป็นเทมเพลตนะครับผมที่มาจาก Native Script ที่ผมเลือกเมื่อกี้คือ Drawer นะครับผม เป็นเมนูด้านซ้ายนี่แหละ อ่า อ่า ต้องปิดอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมารันฝั่งของ iOS ดูนะครับ อ่ะ ผมก็ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง iOS นะครับผมจะใช้เป็น ที เอ็น เอส run iOS นะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ Android ก็จะใช้คำสั่งเดียวกันก็คือ ที เอ็น เอส run แล้วก็ตามด้วย Android นะครับ iOS ก็เปลี่ยนแค่ Android เป็น iOS นั่นเอง อ่ะ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าหน้าตาจาก Android กับ iOS นี่จะหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็เปิด Emulator ขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้เพื่อนๆต้องลง Xcode ก่อนนะครับ ถึงจะมี Emulator ของ iPhone หรือว่า iPad ขึ้นให้เราทดสอบได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ Windows ในการพัฒนานะครับผมจะมี Cloud ให้เรา build ลองทดสอบ build ในฝั่งของ iOS ได้ ผมไม่มั่นใจนะครับผมว่ามันมันใช้ชื่ออะไร เดี๋ยวขอ search ให้ดูนิดนึงนะครับผมระหว่างที่รอ Native Script Site อ่านี่เนี่ยนะครับผม Native Script Sidekick นะครับผมอ่าไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร นะครับผมหน้าตาคร่าวๆของโปรแกรมคือสามารถที่จะโหลด เท่าที่ผมดูใน Mac ไม่มีนะครับผม แต่ว่ามันจะมีในใน Windows นะครับผมสามารถที่จะโหลดได้นะวันนั้นผมหาไม่มี มันจะไม่ขึ้นลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับผมถ้าใครใช้ Mac แต่ถ้าเป็น Windows ก็คือกดตรงนี้นะมันก็จะดาวน์โหลดแอปมาให้เราเลยนะครับ ตอนนี้มันไม่มีลิงก์ให้ดาวน์โหลด ผมลองดูหลายครั้งแล้วว่าจะลองมา test ดูบังเอิญว่าไม่มี ดูหน้าตาคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะ build ผ่าน Cloud ได้สำหรับใครที่ใช้ Windows ในการพัฒนา iOS นะครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไฟล์ที่เรา build มาลงมือถือ iPhone หรือว่าฝั่ง iOS ของเราได้อ่าก็จะช่วยในการสร้างไอคอนอะไรต่างๆ เรามีข้อมูลไอคอนเราลากมาใส่ตรงนี้อาจจะตัวโปรแกรมนี้มันจะสร้างไอคอนของเราให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงใครใช้ Windows ในการพัฒนา iOS ก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับผม ชื่อ Native Script Sidekick นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้ตามลิงก์นี้แหละ แต่ว่าบังเอิญว่าของ macOS มันไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่โปรเจกต์เราอ่ายังบิวไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการบิวครั้งแรกก็จะนานเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ถือว่านานมาก แต่ว่าก็ใช้เวลาพอสมควรในการบิวครั้งแรก โอเค ขอกินน้ำสักครู่หนึ่งนะครับ อืม ตรงนี้น่าจะเกิด error อะไรสักอย่าง เดี๋ยวรอให้ build เสร็จเดี๋ยวเราก็ มาไล่ดูแล้วกันนะครับ ทำไมตรงนี้ไม่ขึ้นหน้าจอเอ่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน emulator สักนิดหนึ่งนะครับ ขอปิดตัวนี้ไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอบิวบิวอีกทีหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้น่าจะแรมไม่พอ โอเค เป็น ที เอ็น เอส run iOS นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอปิดเจ้าตัว Android ไปก่อนแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเครื่องค้างเลย อ่าเดี๋ยวรอให้มันทำงานไปเรื่อยๆแล้วกันครับ คือการพัฒนา Application เนี่ยครับผมมันจะใช้ทรัพยากร เยอะนิดนึงนะครับผมในการ build ไม่ว่าจะใช้ Android Studio หรือว่า Xcode อะไรพวกนี้นะครับผมก็คือมันจะมาใช้เยอะกับพวกนี้แหละ พวก Emulator ที่เราจำลองขึ้นมา ก็คือสมมุติว่าถ้าเรามีแรมสักแปดจิกเนี่ย มันก็จะแบ่งมาให้ Emulator ของเราเนี่ยสองจิกเนี่ยในการใช้งาน เราก็จะเหลือในการเขียนโค้ดประมาณหก หกจิกเนี่ยครับผม ถ้าใครมีแรมน้อยก็จะเกิดปัญหาประมาณแบบค้างนิดนึง แต่ถ้าใครอยาก smooth หน่อยนะครับผมก็คือ แรมขั้นต่ำก็คือแนะนำเป็นสัก สิบหกจิก แต่ถ้าใครเพิ่มเป็นสัก สามสิบสองจิกได้ก็จะดีมากๆเลย เพราะว่ามันก็จะ สามารถที่จะใช้งานได้หลายโปรแกรมได้ แต่ตอนนี้ก็คือมันจะเกิดปัญหาคือ พอเปิดหลายอย่างแล้วมันจะค้างนะครับผม อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมถ้าเห็นวิดีโอรูปผมค้างพอดีแรมไม่พอแหละ อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน พอดีดูเครื่องแล้วไม่ไหว เดี๋ยวพอบิวบิวไปครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองรันให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ